อยากจะถอนหายใจสักแบบ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รอบครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับเมื่อวานนี้คิดอะไรไม่ออกให้บอกลิเวอร์พูลโอ้โห เจ็บจี๊ดจริงๆครับ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายๆอย่างมันไม่เป็นไปตามบทวิเคราะห์ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลแม่ฟอร์มดีเสียเหลือเกิน สุดท้ายโดนทางด้านของสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่เข้าใจได้ครับว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นเกมไปกับลิเวอร์พูลเองอาจจะกลับมาเอาเกมในบ้านก็ได้ ยังไงรอดูกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนการาตาสลายอันนี้น่าเกลียดมาก ไม่แน่ใจว่าพี่ๆสังเกตเห็นกันหรือเปล่า ก่อนเริ่มเกมเนี่ย โอ้โห ไหลจาก หนึ่งจุดสองห้า ไป หนึ่งจุดห้า ครับ แต่พอเกมเริ่มไปแค่ สาม นาทีครับ ไหลลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า นัดส่งข้อความไปบอกพี่ๆในบ้านทุกท่านเลยครับว่า ไหลลงแบบนี้ใครจิ้มกาลาไปแล้ว <laughs> ทำได้อย่างเดียวครับ คือทำใจครับ และก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ แต่มันน่าเกลียดจริงๆครับ โอ้โห คือโดนกระแสหลอกเต็มๆ โดนแนวต้านหลอกเต็มๆเลยครับ เมื่อวานนี้ rotation แทบจะทั้งทีมเลยสำหรับกาลาตาสลาย และคู่สุดท้ายพินเบาครับ ที่นัดบอกว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย โดนบาร์ซ่า สองศูนย์ แต่ยิงนาทีที่ แปดสิบสาม ดึง ยิงนาทีที่ แปดสิบเก้า ดึง เอาสิเอา ให้มันได้อย่างนี้ครับ เออ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ สุดท้ายแล้วนัดมองว่ามันอาจจะเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลก็ได้ แต่สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ ใครที่อยากแก้ตัว ใครที่อยากเอาคืน ติดตามคลิปนี้ให้จบครับ ส่วนใครที่แบบ วันนี้คือกูต้องเอาแน่ๆ กูต้องเอาคืนแน่ๆเนี่ย แนะนำให้เข้าบ้านครับ วันนี้ผมการันตีว่าทบต้นทบดอกแน่นอนครับในบ้านของเรา เพราะฉะนั้นใครอยากเข้าบ้านเปิดใจเพิ่มเพื่อนแอปเขียวมาได้เลยนะครับ ส่วน สาม ทีมหน้าช่องวันนี้ครับ คัดสรรตั้งใจเป็นอย่างดีครับ เอาไปจัดหนักจัดเต็มทบต้นทบดอกกันได้เลย ทีมไหนบ้างไปชมกันนะครับ คู่แรกครับ เราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลสเปนซูเปอร์คัพครับ วันนี้ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับ จะพบกับทางด้านของมายอร์กาคู่นี้ครับ แนวทางของนัดเนี่ยนัดแนะนำครับ เลือกยืนราชาชุดขาวเรอัลมาดริดได้เลยครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมทุกอย่างครับ มันค่อนข้างชี้ชัดไปทางมาดริดอยู่แล้วครับว่าดีกว่าจริง ไม่ว่าจะเป็นระบบทีมขุมกำลังใดๆก็ตามแต่ประกอบกับฟอร์มและผลงานช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยมาดริดทำได้ดีกว่าเยอะมากครับ ก็เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคู่นี้มันขึ้นอยู่กับว่ามาดริดเนี่ย จะยิงถึงสองเมล็ดตามเงื่อนไขหรือว่าแนวต้านที่ตั้งไว้หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ว่าหนึ่งประตูกับชัยชนะของมาดริดนัดมองว่ามีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เลือกไม่ยากครับไปลุ้นให้มาถึงสองเมล็ดก็พอหนึ่งเมล็ดมีแน่เชียร์ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดได้เลยครับส่วนคู่ที่สองจะเป็นศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับไปเริ่มกันที่เกมฟูแล่มเจอกับวัตฟอร์ดคู่นี้ครับแนะนำครับให้ยืนเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มได้เลยครับเกรดบอลเรารู้กันดีอยู่แล้วฟูแล่มเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยมาจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกรดบอลฟูแล่มดูดีกว่า วันนี้ต้องบอกว่าฟูแล่มเองครับอย่างแรกเลยคือการกุมความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองผลงานภาพรวมที่ผ่านมาของฟูแล่มในลีกเองอาจจะไม่ดีแต่วัตฟอร์ดเองแม่งก็โคตรแย่ครับวันนี้นัดมองว่าแนวต้านเองเปิดมามีความน่าสนใจมันเปิดมาเหมือนกับบอกเราเป็นในๆแล้วครับว่าเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มวันนี้ชนะแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งประตูละไปลุ้นประตูที่สองและนัดมองว่ามีโอกาสถึงสูงด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ยืนเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มได้เลยครับและคู่สุดท้ายครับเป็น เอฟ เอ ครับเหมือนกันครับก็เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านพบกับปีเตอร์โบโรคู่นี้เนี่ยจะคล้ายๆกับคู่ฟูแล่มเลยคือในเรื่องของชื่อชั้นคุณภาพของตัวนักเตะหรือว่าชื่อชั้นของทีมระบบทีมเกรดบอลเป็นทางด้านเอเวอร์ตันที่เหนือกว่าผลงานเนี่ยแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับเอเวอร์ตันเองเนี่ยช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแผ่วแบบแย่มากๆเลยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้าเกมไม่ชนะเลยเสมอสามและแพ้รวดมาสองเกมติดต่อกันส่วนปีเตอร์โบโลเช็คเช่นเดียวกันเลยครับก็ห้าเกมหลังสุดก็หลุดแพ้ไปถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งวันนี้แย่กับแย่มาเจอกันแต่ตัดเกรดกันออกมาแล้วจริงๆวันนี้ ผมมองว่าเอเวอร์ตันยังดีกว่าและที่สำคัญเนี่ยโหแนวต้านมันเปิดมาเนี่ยตอนแรกเปิดมาหนึ่งช่วงตัวครึ่งไหลไป หนึ่งจุดสองห้า และมีให้กดถึงสองช่วงตัวผมมองว่าวันนี้ครับ การที่เอเวอร์ตันฟอร์มแย่แบบนี้แต่สุดท้ายแล้วแนวต้านเปิดมาขนาดนี้เขาต้องการให้เราครับหลายๆคนที่ยังดูในเรื่องของแนวต้านไม่เป็นเนี่ยไปอยู่ที่ผู้มาเยือนอย่างปีเตอร์โบโรเพราะสามารถเลือกลองได้ถึงสองช่วงตัวแต่ผมมองว่าคู่นี้มันบ่งบอกไปในๆครับผมการันตีเลยเอเวอร์ตันวันนี้เปิดบ้าน ชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อยสองเมล็ดแนะนำยืนเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นราชาชุดขาวเรอัลมาดริดฟูแล่มและเอเวอร์ตันจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมกว่านี้เปิดใจเพิ่มเพื่อนและเข้ามาเจอกันในบ้านครับวางให้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราไปเอาคืนกันนะครับเจอกันในบ้านได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ